อืม พี่ใหญ่ ขึ้นมาอีกแล้วนะ มาเที่ยวสวนน้าเล็กอีกแล้ว ชอบเหลือเกินนะบรรยากาศแบบนี้ นี่ มาเที่ยวสวนเราอีกแล้วเที่ยวสวนกล้วยอ่ะ หืม อยากจะมาชมสวนนะ นี่ คงได้กลิ่นอะไรหรือเปล่า เอ๊ะวันนี้ไม่ได้เอาอะไรมาทิ้งไว้นะ ดูฮะตัวใหญ่ใหญ่ นี่แหละอยู่ในสวนกับธรรมชาติก็อย่างนี้แหละ ก็ถือว่าเป็นโชคดีที่พวกเรา อยู่ในแฟลตนี้เราไม่ได้เลี้ยงพวกสัตว์เลี้ยงต่างๆนะ อย่างพวกเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเลี้ยงพวกนั้นก็คงเป็น เหยื่อเป็นอาหารของเขาแน่นอน แต่เราก็เป็นศัตรูกันอะไรทำนองนั้น แต่พอเราไม่ได้เลี้ยงเนี่ย เราก็ไม่ได้กังวลอะไรฮะ เขามาในสวนเขาก็ไม่ได้ มาทำร้ายอะไร แต่ถ้าในสวนมันจะมีพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขอต่างๆเนี่ย อืม ก็จะกลายเป็นเหยื่อของ เจ้า ตัวเงินตัวทองพวกนี้ นี่แหละฮะ เรา อยู่กับเขาได้เขาก็อยู่กับเราได้ แน่ ทำร้ายเขาก็ไม่ได้สิ เพราะว่าเขาคือ ผู้ยิ่งใหญ่ฮะ สัตว์คุ้มครองนะ สัตว์ป่าคุ้มครอง นะ ทำร้ายก็โดนฮะ ฆ่าก็โดน เลี้ยงก็โดน ค้าขายก็โดน นะเพราะฉะนั้นก็คือให้เขาอยู่ในธรรมชาตินี่แหละ อยู่กับเราได้ เอ้ย จะมาทำไมเนี่ย ไป ไม่กลัวซะด้วยนะ ไป ดูไป ไม่กลัวจริงๆเลย ตัวใหญ่มากๆ ดูโอ้โห ไปเองเลยนะ อย่างกับมังกรโคโมโดเนี่ย ดูทางของเขา สวนน้าเล็กนี่แหละ ดูเห็นแต่หาง เดินตามฮะเดินตามน้าเล็กเดินตาม นี่ ต้อง ทิ้งระยะห่างด้วยนะไม่งั้นนะ โดนหางฟาดแน่เนี่ย อืมนั่นแหละ แม่ ไปสักที